เหรอ
ใช่ ถ่ายไว้ให้คุณครูดู ว่าใครกินข้าวหมด ใครกินไม่หมด
ก็ออกไปโรงเรียนกับ เออ กับกับเออกับป้านอนโรงเรียนเลยนะ ไม่ออกนอกกดออกนอก
อืม หิวน้ำก็ลุกไปเอามาสิ กินข้าวอ้ำอ้ำ
ขอเดชาอานุภาพพระบาท ดูสมเด็จพระพรบวรผล
ไปหยิบ
พระเกียรติคุณเกริกไกรในสกล
กิน ไปหยิบมาลูก
เฉลิมพระชนกิรติติกาลเทอญ
อ้ามเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ครูเล็กดู
คุณเล่นจ๋า
เออ
ทำปูปูเหรอ
เออ
ปูปูให้กินปูเลยให้ได้
เดี๋ยวครูปูจะต้องบอกว่าอีนี้แหละ ขี้เกียจ
อะไรกินข้าวอยู่
ใส่แก้วนู่น แก้วนู่นแก้ว
ขี้เกียจกินข้าวเหรอ
แก้วหนูไปไหน
พี่ไม่ขี้เกียจกินข้าวเหรอ
ใช่
เกียจยังไม่ได้ขี้เกียจกำลังกินเนี่ย